ค่ะในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนขุขันธ์ดร.วีรศักดิ์จันทรัตน์นะคะเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะและขอเรียนเชิญนายมณฑลจุนทิพย์หัวหน้ากลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษาค่ะรายงานต่อท่านประธานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านประธานที่แท่นครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาศักดิ์จันทรัตน์ประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายณพลจุนทิพย์ในนามคณะกรรมการจัดงานพร้อมกับคณะกรรมการจัดวิ่ง 74 ปีขุขันธ์มินิมาราธอนขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ การจัดงานครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ ในกลุ่มสาระศึกษาเพื่อส่งเสริม สนับสนุนนักเรียนเยาวชน ในการออกกำลังกายส่งเสริมทักษะกีฬาและ กิจกรรมในด้านกีฬาให้กับ
และคณะ กรรมการจัดงานทุกท่าน แล้วก็สวัสดีนักวิ่งทุกๆคนนะครับ ครับ
ตอนนี้ ตี 5กว่าพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อยู่ที่ โรงเรียนขุขันธ์ครับ ตอนนี้เตรียมตัวออกสตาร์ทแล้วนะครับสำหรับ นักกีฬามินิมาราธอนครับ 10 กิโลเมตร ตอนนี้ท่านประธานกำลังกล่าวเปิดงานครับ เดี๋ยวสักครู่จะปล่อยตัวนะครับ เป็นงานวิ่งงานแรกหลังจากที่ห่างหายไปโดนเติบครับมื้อนี้สิมาย่างเข้าเส้นชัยครับ เอาละครับ เตรียมตัวครับ ตอนนี้เสียงปรบมือเริ่มแล้วนะครับ 74 ปี มินิมาราธอนที่อำเภอขุขันธ์ครับ ไปชมบรรยากาศการปล่อยตัวกันพี่น้องครับ Are you ready? เอาละครับ 10 กิโลกำลังจะปล่อยตัวครับ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องว่าออกโตสิเป็นจั่งใดแห้งครับ มีแต่ขาแรง มีแต่ขาแรงทั้งนั้นเลยครับ 8 7 6 อ้าว อ้าว 4แล้วพี่น้อง 3แล้ว พร้อม มาแล้วพี่น้องครับมาแล้วครับ สู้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  สุดยอดจริงๆครับ นักกีฬาเยอะมากครับ เอาแล้วครับ 10K ปล่อยตัวแล้วครับอีกประมาณสัก ไม่ถึง20นาทีครับ5 กิโลก็จะปล่อยตัวครับออกไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกัน ที่เหลือนี่ 5K ครับวอร์มครับ เตรียมตัวครับ ปล่อยโตแล้วพี่น้องปล่อยโตแล้ว มาแล้วครับ
2 1 go
ตอนนี้กำลังจะผ่านไฟแดงครับ อยู่แถวแถว ศาลหลักเมือง อำเภอขุขันธ์ครับ สันจักหน่อยพี่น้อง ยังบ่ทันแจ้งครับ แยกไฟแดงขุขันธ์ครับ วันนี้เรามาผ่านแบบ การจ็อกเบาๆ นี่ข้างหลังครับ โอ้ ยังมีหลายอยู่ครับ ไปพี่น้อง ยาวต่อครับ เราจะไปยูเทิร์นกันที่สหกรณ์ ขุขันธ์นะครับ ตอนนี้ใกล้สิ6 โมงครับ กำลังวิ่งผ่าน แยกไฟแดงธนาคารธกสครับ มาแยกนี้ก็จะเห็น นี่ครับ ศูนย์เราครับ ศูนย์บุญมาพันดวง กาสี ว่าท่านได้เปิดนะครับเพิ่ง6 โมงเช้าครับ ตอนนี้จุดให้น้ำแรกมาแล้วครับ ย่างก่อนพี่น้อง ย่างรับน้ำก่อน โอ้โห
หยิบเลยค่ะ
โอ้หน่วย เจ้าหน้าที่ครับดูแลความปลอดภัยแอมโมเนียก็มีให้ครับ โอ้ 5.5K นี่จะเป็น สีฟ้าครับ ฟ้าน้ำเงิน ส่วนสีเหลืองเป็น VIP นะครับ สีแดงนี่เป็น อ๋อสีแดงเป็น 10K ครับ ไปเรื่อยๆครับขออนุญาตจิบน้ำก่อนครับ ข้างหลังก็ยังหลายอยู่ครับยังเต็มอยู่ ข้างหน้าก็ หลายคือกันครับอยู่กึ่งกลางครับตอนนี้ เดินไปวิ่งไปครับ ตอนนี้ครับขาแรง 10K ครับกลับตัวมาแล้วครับ3คนแรก นี่แหละครับแชมป์ โอ้โห แห้ง แห้งอีหลีพี่น้อง ไป คนที่4กำลังตามมาครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ขาแรง 10K ครับ มาแล้วครับคนที่4ครับ ฝาขาวครับ โอ้แรงจริงๆครับ สมัยก่อนกับเขาละ แต่สมัยนี้ ย่างพี่น้องย่าง มาแล้วครับขาแรง 10K หญิงครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหครับ อันดับ1 10K หญิงครับ อันดับ2 10K หญิงมาแล้ว อันดับ3จี้มาติดๆ วิ่งประกบมาเลยครับ 2005 ส่วนเรา ย่างต่อครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้า สหกรณ์การเกษตร อำเภอขุขันธ์ครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปกลับตัวครับอีก100 เมตร จุดนี้กลับตัวครับ ต้องมารับพอยต์นะครับ เป็นยางสีสะท้อนแสง หนึ่งเส้น สองเส้นก็ได้ <laughs> ขาแรงครับป๋ามาแล้วครับกลับตัวแล้วครับ เนี่ยรับมาแล้วครับ เอามาสองเส้นครับเป็นที่ระลึกครับ สีเขียวสะท้อนแสง เงาต่อปะนี่ โอ้โหครับนี่ครับ แฟนซีของเราครับ สุดยอดครับ ตอนนี้ผม วิ่งคู่กับคุณยายครับ อายุเท่าไหร่แล้วคุณยาย72ครับยังแข็งแรงครับแซงบุญหลายไปแล้วครับ พอธรรมดาครับคุณยาย นี่ ออกกำลังกายทุกมือครับอยู่แถวแถว ศาลหลักเมือง ขุขันธ์ครับคุณยาย72 ปี โอ้ ก็กลับมาถึงบริเวณใกล้กับ ไฟแดงนะครับอีกประมาณ200 เมตรครับถึงไฟแดงขุขันธ์นะครับ วันนี้วันที่1 กันยายน 2567 ครับ อย่าลืมมาเที่ยวงานกันพี่น้องครับ งานรำลึกพระยาไกรภักดีประเพณีแซนโซนตาครับ วันที่ 26 27 28 กันยายนนี้นะครับ ประชาสัมพันธ์จากเทศบาล ตำบลเมืองขุขันธ์ครับ ไปกันต่อพี่น้อง เหลืออีก ประมาณ 800 เมตรครับสิฮอดเส้นชัย ยางแตกครับเนื่องจากว่ากินน้ำหลายครับจุกครับ ก็เลยยางอย่างเดียวเลยครับช่วง2 กิโลเมตรสุดท้าย ผู้ใด แข็งแกร่งกับไปก่อนครับ ส่วนบุญหลายอ่อนแอครับช่วงนี้ ไปเดี๋ยวเข้าสู่บรรยากาศเส้นหน้าเส้นชัยนะครับ เสียงตบมือเฮแล้วครับพี่น้องข้างในนะครับ สำหรับ ผู้ชนะเลิศครับขึ้นรับรางวัลแล้ว ฮะ มื้อนี้มากับปฏิบัติการ 5K นะครับ ที่ โรงเรียนขุขันธ์ครับ รายได้ จาก งานวิ่งเนี่ยก็จะ มาซอย นะครับทาง กิจกรรม โรงเรียนขุขันธ์เฮานะครับถือว่าได้มา แล่นในงานกุศล ครั้งนี้นะครับ บ่ได้แล่นนะครับส่วนใหญ่ก็ย่างครับ เดี๋ยวไปรับเหรียญกันพี่น้อง
ของตัวเองนะคะ
หวังว่าสิเหลือครับ
มาแล้วนะคะ
หวังว่าสิเหลือครับ
สู้ๆค่ะอีกนิดเดียวค่ะ
อีก50 เมตรครับ
จะถึงเส้นชัยแล้วนะคะ ท่านที่วิ่งนะคะแล้วก็ที่ไม่ได้ถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลนะคะเรามี
สั่นจักหน่อยพี่น้อง
เหรียญนะคะที่ระลึกนะคะสำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ให้กับทุกท่านเลยนะคะยินดีด้วยค่ะเข้าสู่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะคะ
รับเหรียญกันครับ
ซึ่งท่านผู้บริหารของเรานะคะท่านรองผู้ว่าการนะคะธีรพลนะคะคุณสัญญรัตน์ทองเกวลีนะคะท่านได้ให้เกียรตินะคะมามอบเหรียญรางวัลนะคะให้กับนักกีฬาของเราด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ รับเหรียญโอ้น้ำเย็นขอบคุณครับ นี่ครับ เหรียญได้มาแล้วครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่สนับสนุนการจัดการแข่งขันนะคะวิ่ง 74 ปีขุขันธ์มินิมาราธอนครั้งที่
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ กิจกรรมจาก โรงเรียน
1 ของเรานะคะ
ขุขันธ์เฮาครับเบิ่งบรรยากาศการเข้าเส้นชัยครับ
ร้านเสื้อเซ้งนะคะจำนวนเงิน 20,000 บาทนะคะร้านวรกิจยนต์จำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะร้านศรีสะเกษกิจเจริญไทยนะคะจำนวนเงินสูงนะคะสำหรับผู้สนับสนุนหลักแล้วก็พี่น้องนะคะเพื่อนครูแล้วก็นักวิ่งทุกท่านนะคะที่สนับสนุนเรียกว่า
เดี๋ยวพาไปดูถ้วยรางวัลครับ อันนี้เหรียญรางวัลครับ นอกจากน้ำเย็นครับนี่มีเหรียญรางวัลครับ น้องๆเตรียมของให้อยู่หน้าเส้นชัยครับ
ซื้อเสื้อนะคะแล้วก็ร่วม
เดี๋ยวมาดูเหรียญรางวัลครับ
ลงทะเบียนนะคะแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ยังบ่ทันได้รับเหรียญกันพี่น้อง
ถือว่าได้ร่วมสนับสนุนโรงเรียนด้วยกันได้ร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็
ทันทีเข้าเส้นชัยแล้วก็รับเหรียญครับ นี่คือถ้วยรางวัลพี่น้อง
เพื่อสุขภาพด้วยนะคะอันนี้แบบว่า
โอ้โห
ได้ถึง 3 วิ่งนะคะได้เลยนะคะได้บุญและ
ครับ สวยงามๆเลยครับโล่รางวัลครับ
สุขภาพค่ะ
ยินดีกับผู้ชนะเลิศ
โรงเรียนขุขันธ์ด้วย
หลายๆท่านครับ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้ด้านหน้าครับ นอกจากนี้ครับนี่ครับอาหาร การกินครับน้ำเต้าหู้ครับปลาท่องโก หรือจะเป็นข้าวกล่องครับก็มีให้ ข้าวกล่องก็มีครับจากทีมงานครูน้อยโรงเรียนขุขันธ์ ร้านปูเป้ นะครับนี่ขนมขนมปัง อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวบ่ครับนี่ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ นะครับ มากมายเลยทีเดียว นี่จากร้านบุญถุงครับเราขับรถผ่านทุกวันเลยครับ จากร้านบุญถุง ข้าวผัดนะครับ ขอบคุณครับ อยากกินอะไรทานอะไรได้เลยนะครับยามเช้า เติมพลังหลังจากเสียเหงื่อเสียพลังงานกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับส่งท้ายด้วยรูป สวยๆ จาก งานวิ่งอำเภอขุขันธ์ครับแล้วเจอกันใหม่งานต่อไป สวัสดีครับ